สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรเอาแบบสามธงแบบสามเหลี่ยม มีวิธีจับ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ง่ายๆประจำบนนะคะบน เอาตัวนี้ประกาศบอกแล้ว บน มึงดู6หรือ7แล้ว 0 7 0นี่แหละด้วยจ้ะ716/6 /67เราจะมาย้อนดู กี่งวด4งวดก็ได้5งวดก็ได้เพราะว่าเวลามีเยอะ เลขที่ออกก็คือ980116ล้างไปที่17เราจะใช้เลข6ลงมาเลยนะคะ เอา6ลงมา6 7 8 9 0 1 2 3 4 5เรียงกันมาเลย9 0 5จับคู่นะคะก็คือ90 91 92 80 81 82เอาไป6ชุดตรงตรง6ชุดตรงนะคะ หลักร้อยของเรามันจะมีอยู่ในนี้0 ผิดแล้วผิดแล้ว เลขมาที่90 3 9 0 4 9 0 5 9 0 <laughs> ไม่มี6เอาไปที่หลักหน่วยนะคะ หน่วยบวก4เป็น0 4เป็น4หาวิธีจับหลักหน่วยนะคะ1 6 9ก็คือ0 1 2 1 6 9 10 6 7 8 9 6 7 7 6 4เป็น1มันชนมาที่6มาที่690อีก690ต่อมาเลขที่ออกก็คือ2 0 5 6 9 0ตามที่60แต้มได้หรือยังแต้มได้หรือยัง โอ้4 2มือแหงเลย เอ้า4ตัวไหนนี่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ออกไปที่690ใช้0มาเหมือนเดิม0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช้ตัวนี้แหละ มาซื้อตัวนี้ 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4 จบไวขนาดเลย ก็คือ0บวก 4 8 0บวก1บวก4 6 0 9เท่ากับ5 6 7 8เลขชนกันก็คือ5 8 0 9 3 8 9 3 5 9 3 2 3เรา8 9จับวิธีจับ2 3มาแต่ไหนก็คือหน่วยบนบวก2 0บวก2เท่ากับ2 3 4ด้วยก็ได้2 3 4จับหลักหน่วยนะแล้วเราจะใช้ตัวนี้แหละเอา8 9ลงมาก็คือ9 0 9 8 9ได้ตัวนี้นะคะวิธีจับหาเลขเด่นเหมือนเดิมค่ะเราจะใช้เลขที่ออกเลขเดียวก็คือ5 3 0 5 9 3 4 2เหมือนเดิมเราจะเอา3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 1 2 9บวก3บวก9เท่ากับ12หลัก10 <laughs> หลักหน่วยเราจะใช้3บวก2เท่ากับ5 6 7กันไว้3หาง ก็คือ ตัวนี้5 6 7ก็คือ1 5 1 6 1 7 2 5 2 6 2 7หลักร้อยเราก็หาจากตัวนี้แหละ3บวก4เป็น7บวก4เป็น1แล้วก็เอา3บวก1เป็น4 4บวก4เป็น8แล้วเราก็จะเอา5บวก3บวก9คงที่110หน่วย เท่ากับ5แล้ว6 7 8 7 8 9 0มันชนกันที่3 3มาแล้ว7มาแล้ว8 4ไม่มีโซน1ไม่มีโซน8 3หาง หลักร้อย <laughs> ถ้าใครไม่ชอบ3ก็ตัดออกไปเพราะมันเป็นเลข หลักของมัน เอาตัวนี้นะคะ1 6กันคือ2 6 3 1 6 7 1 6 8 1 6จะเยอะเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเราเอาจับ2หาง26เราก็ชอบนะคะ ให้มีเยอะกันไว้เลย2หางนี้กันไว้ นี่จะมา15แต่เน้นไปที่เลข6เนาะเพราะว่า5นี่มันเป็นเลขครึ่งดับครึ่งได้ <laughs> ครึ่งได้ครึ่งดับ3 2 6 7 2 6 8 2 6ชอบ8จัดไปชอบ7จัดไป ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แต่แอดชอบตัวนี้นะคะ โอ้ <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ดูคำเตือน คำเตือน คำเตือน ลืมแต้ม ลืมแต้ม ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า